สวัสดีค่ะป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กวันนี้เมื่อวานไม่ใช่วันนี้เมื่อวาน นะคะ ก็ บอกลุงว่าเมื่อวานป้าโมนาไปกินเลี้ยงใช่ไหมคะพอหลังจากกินเลี้ยงกลับมาบ้านคราวนี้ป้าโมนาก็มีความรู้สึกว่า อยาก ย่างหมูสมัยแต่ก่อนอยู่อพาร์ตเมนต์มันจะเป็นหมูเหมือนที่มีติดมันหน่อยๆอ่ะ แต่มันแทรกๆ ป้าโมนาก็ไม่รู้ชื่อหรอกว่าเป็นอะไรลุงเขาก็ไป search หามาให้ดู ว่าเป็นหมูพวกหมูสันคออย่างเงี้ยนะคะพวกหมูสันคออะไรพวกเนี้ยแกบอกว่าโอเคเดี๋ยว ถ้ามันมีราคาถูกก็จะพาไปหาซื้อถ้ามีขายก็จะพาไปหาซื้อ เมื่อวานป้าโมนาก็เลยบอกลุงว่าพาฉันไป Føtex หน่อยได้ไหมเพราะว่าครั้งก่อนที่ป้าโมนาซื้อป้าโมนาซื้อมาจาก Føtex นะคะ ลุงเขาก็เลยดู เขาเรียกอะไรดูโบชัวมันจะมี เวลาเขาขายของถูกอ่ะเขาจะมีในเบอร์ชัวมาขายว่าช่วงนี้จะมีของอะไรอะไรมาขาย มันมีที่บินก้าบินค่ะบินค่ะที่นี่เขาเรียกบินค่ะนะคะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแห่งหนึ่งในเมืองที่ป้าโมนาไปทำงานแหละช่วงนี้เขามีหมูราคาถูก นะคะหมูราคาถูกป้าโมนาก็คิดว่ามันจะราคาถูกยังไงในเมื่อตรงนี้มันก็ขาย99ตรงนี้มันก็99 den her det samme pris 99แต่จำนวนหมูเนื้อหมูอ่ะมันเกือบ2กิโลมันคุ้มนะคะจากเดิมครั้งก่อนที่ป้าโมนาซื้อมา กิโลครึ่งเอ้ยกิโลกว่ากิโลกว่า ซื้อมาก็84โครนจะ85อยู่แล้วอันนี้เกือบ2กิโลนะคะ1กิโล1กิโล9ขีด69กรัมนะคะ67กรัมนะคะป้าโมนาก็เลยซื้อมา หลายก้อนเลยทุกคน5ก้อนนะคะซื้อมา5ก้อนนะคะพอซื้อมา5ก้อนป้าโมนาก็เห็นอีกว่า มันมีหมูพันเนี้ยราคาถูกอีกจากเดิมราคา99โครนมันเหลือ79เอ้ย78โครน79แหละนะคะป้าโมนาก็เลยให้ลุงซื้อมาอีกนะคะเราไปด้วยกันก็ช่วยกันซื้อมานะคะป้าโมนาซื้อมา5ถุง5ก้อน หลังจากนั้นลุงก็มาช่วยหั่นนะคะหั่นเป็นชิ้นๆเดี๋ยวป้าโมนาก็จะแพ็คใส่ถุงนะคะใส่ถุงนี้ป้าโมนาเตรียมถุงมาแล้วทุกคนนี่ ป้าโมนาเตรียมถุงมาแล้วนะคะถุงเนาะถุงไว้ใส่นะคะ ป้าโมนาซื้อมาก็ประมาณ5ก้อนนี่ก็ประมาณ9กิโล9ขีด22กรัม9กิโล9ขีด22กรัมนะคะ ใช่ไหมก็บอก9 9 9 2 2อ่ะ ป้าโมนาก็เลยจะมาแพ็คใส่นี้700กรัมเพราะว่ามันเหมาะสำหรับมื้อหนึ่งที่เรากินแต่ละมื้อนะคะป้าโมนาล้างมือแล้วนะคะป้าโมนาก็จะจับเลยนะคะ จับแล้วป้าโมนาก็จะชั่ง700กรัมนะคะ700กรัม ชั่งเลย700กรัมเนาะ เอาไว้กินพี่น้องนานๆทีมันจะมีของมาขายถูกนะคะ อ๋ออันนี้600อู้มือเกือบแม่นนะ 729ไม่อยากให้มันเกินมากนะคะ 700 704นี่เราก็จะได้ถุงหนึ่งเยอะนะเนาะ700นะคะใส่ไป700 700โอ้ยหล่น เป๊ะนะคะ ซื้อหมูก้อน707เยอะเกินไปแล้วก็ออกสักหน่อยเนาะ ชิ้นหนึ่งก็ต้องเป็น7ขีด6ขีด7ขีดเนาะ ลุงหั่นไม่ทันละ <laughs> ลุงหลบให้ เมียดูรู้สึกว่าจะวุ่นวาย โอ้ พอเวลาเราจะกินเราก็ เอามาออกมาละลายแล้วเอาออกมาออกจากตู้ฟิตแล้วก็มาละลายนะคะ ออกมาจากตู้ฟิตวางไว้ตอนเย็นเราค่อยกินเนาะ ลุงเคยทำงานโรงงาน เขาเรียก โรงงานแล่เนื้อแล่เนื้อแล่หมูมาก่อนนะคะแกก็เลยถนัดในการแล่นะคะ ถ้าเวลาบอกให้หั่นบอกให้อะไรนี่แกจะทำได้นะคะแกชอบ จืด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  คนแล่แล่ไม่ทัน เนี่ยมันได้กินมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งเยอะนะเนี่ย700 กรัม ป้าโมนากินเยอะหนึ่งพอเราทำกับข้าวเสร็จเราก็สามารถห่อไปกินที่ทำงานได้นะคะเพราะว่ามันสะดวกเนาะ หมูก้อนจากหมูก้อนอันนี้หั่นมาเป็นอันนี้นะคะเราก็แพ็คไปใส่ตู้ฟรีซไว้ ซื้อมาที5 ก้อนเลยนานๆทีจะเจอนะคะทุกคน นานๆทีเขาจะเจอ โมนาก็จะคัดเอามา1กิโล9 1กิโล9 1กิโล9ขึ้นอ่ะโมนาจะหยิบมา5ก้อนเมื่อกี้ โมนาหยิบมา5ก้อน อันอื่นก็ประมาณ1กิโล8นะคะ อันนี้ป้าโมนาหยิบมา1กิโล9นะคะ
Like
ช่วยกันทำช่วยกันกิน ตอนนี้ก็อร่อยใบกะเพราเมื่อวานนี้ก็ผัดไว้1กระทะนะ เดี๋ยวทำตรงนี้เสร็จก็จะอุ่นกินเลยหุงข้าวและเรียบร้อย หุงข้าวเอาไว้สำหรับกินพรุ่งนี้ด้วยนะคะวันไปทำงานเนาะวันนี้ก็วันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวให้ดูลุงทำนะคะ เห็นไหมนี่ ลุงเขาก็จะแล่แบบนี้เลยนะคะ มือข้างนู้นที่เจ็บก็ทำน้อยหน่อยนะคะมือข้างนี้ข้างขวาเราไม่เจ็บนะคะไม่เป็นไร ลุงเขาจะหั่นเป็นชิ้นแบบนั้นก่อนนะคะ แล้วก็จะหั่นเป็นหั่นยาวแบบนั้นก่อนแล้วเขาก็จะหั่นเป็นแล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เนี่ยมันเป็นเนื้อแบบเนี้ยเนี่ย เหมาะสำหรับการย่างนะคะการย่างแต่ป้าโมนาชอบเอามาผัดกะเพราเพราะว่ามันไม่แห้งเกินไปมันจะมีมันๆตรงนี้ด้วยเขาเรียกหมูสันคอเหรอทุกคนเนี่ย เดี๋ยวป้าโมนาจะให้ลุงแล่เป็นชิ้นไว้สักแพ็คหนึ่งเอาไว้เวลาเราอยากจะย่างกินนะ หมักเครื่องหมักดีๆถุงนี้รู้สึกว่าจะ2 กิโลไหมเนี่ยดูมันเยอะจังเลย เนี่ย อ๋อกิโล9เหมือนกัน ถุงไหน2 กิโลนี่ถุงนี้2 กิโล ถุงนี้2 กิโล ได้เยอะเลยนะทุกคน กิโล9นะคะ เพราะนั้นลุงเขาก็จะแล่เป็นชิ้นๆเล็กๆนะคะ เขารู้จักแล่ ถ้าเป็นเราเราก็แล่ธรรมดาธรรมดาของเราอะเขาจะ ถ้าจริงโมนาจะทำเองแต่ลุงแกก็บอกแกจะช่วย ก็โอเคให้แกช่วยนะคะ พอแกหั่นชิ้นใหญ่ๆแกก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราก็หั่นเป็นท่อนๆเป็นเหมือนหั่นลูกเต๋าอะเป็นประมาณลูกเต๋านะ น่ากินเนาะ เนี่ยแต่ก่อนตอนที่โมนาอยากได้เพราะว่าอะไรตอนนั้นช่วงแดดดีๆอ่ะโมนาอยากทำเนื้อแดดเดียวนะคะ โมนาอยากทำเนื้อแดดเดียว แต่ครั้นี้ตอนนั้น ไม่มีไอหมูอันนี้ไม่มีมันเพิ่งมามีช่วงนี้แหละมันจะมีขายเป็นระยะระยะระยะมันไม่ใช่ว่าจะมีขายตลอดเวลาเด้ เวลาช่วงเขาเอามาขายมันก็จะมีให้เรานะคะ โอเคค่ะทุกคนป้าโมนาขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมว่าอย่างนี้นะคะเพราะว่ามือติดหมูเนาะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้ป้าโมนาคนไทยในต่างแดนด้วยนะจ๊ะหาอยู่หากินจ้าวันนี้ก็เป็นคลิปถนอมอาหารนะคะเอาไว้กินหน้าหนาวผัดกะเพราแซ่บๆกะเพราจากสวนเรามีแล้วเราไม่อึดจ้าบ๊ายบาย